إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم بتقوى الله พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ตักเตือนสั่งเสียแก่ตัวของผมเองตลอดจนบรรดาพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายว่า จงยึดมั่น จงมีหลักอะกีดะห์ การอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้อง และจงมีความตักวาความบริสุทธิ์ใจในการประกอบอามัลอิบาดะห์ เราต้องทำเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น มาดแม้นว่าเรามีหลักอะกีดะห์การอีมานต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้อง เชื่อตามนบี เชื่อตามเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ ผ่านความเข้าใจจากบรรดาสละฟุสซอและห์ทั้งหลาย และมีความตักวาอย่างบริสุทธิ์ใจในการประกอบอามัลอิบาดะห์ แน่นอนที่สุดแหละครับ ว่าบ่อน้ำอัลเกาซัรเราก็จะได้ดื่มกันทุกคน และจะได้เดินผ่านสะพานซิรอตัลมุสตะกีม อย่างบ่าวผู้ศรัทธา พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ ในสังคมปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้ ว่าฟิตนะห์ความวุ่นวายอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น ในโลกปัจจุบันแห่งนี้ นั่นคือการโกหก การพูดไม่จริง ระหว่างกันและกัน โดยเฉพาะในเรื่องราวของศาสนา สิ่งหนึ่งที่จะนำมาเป็นบทเรียนในคุตบะห์วันนี้ จะได้ ให้ตัวผมเองตลอดจนบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายได้คิดตรึกตรองกัน โดยกับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับซอฮาบะห์ บอกกับอุมมะห์บอกกับประชาชาติของอัลอิสลามนบีบอกกับพวกเราว่า พวกท่านทั้งหลายเหล่าบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุม บางคนบอกว่า หะดีษบทนี้ หรือการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูด ถึงเหล่าบรรดาซอฮาบะห์พูดถึงอุมมะห์ประชาชาติของอัลอิสลาม ในยุคสมัยที่ท่านนบีพูดกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เท่านั้น และไม่ได้หมายรวมถึงพวกเรา ความคิดแบบนี้ไม่ใช่พี่น้อง อันใดก็แล้วแต่ที่เป็นร่องรอยเป็นอาซาร์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของการอธิบายอัลกุรอาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการชะเราะห์การอธิบายในส่วนศัพท์ของหะดีษ ที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับ ว่าเหล่าบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมคนต่างๆเหล่านั้นคือคนที่เข้าใจในส่วนของอัลกุรอาน ในส่วนของหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว และการที่พวกเขาได้เข้าใจในตัวบทหลักฐานที่มาจากอัลกุรอาน มาจากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็อันเนื่องมาจากว่าเขาเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยตรง เห็นท่านนบี ได้ฟังท่านนบีพูดในเรื่องราวของศาสนา ได้ปรารภกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซอฮาบะห์บางท่านตาบอดแต่ก็ได้ยิน คำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นเรียนกับพี่น้องทุกท่านนะครับว่า อันใดก็แล้วแต่ที่นบีพูดกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นั่นหมายความถึงพวกเรา อุมมะห์ประชาชาติของอัลอิสลามและมันจะกินความไปจนกระทั่งถึงปวงบ่าวที่มีชีวิตอยู่ไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะฮ์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ว่า พวกท่านจงประกันหกสิ่งนี้ให้แก่ฉัน คำว่าประกันตรงนี้พี่น้อง ไม่ใช่การค้ำประกันด้วยกับหลักการซื้อขายไม่ใช่ประกัน เยี่ยงกับการซื้อรถซื้อราอะไรต่างๆเหล่านั้นไม่ใช่ แต่การประกันตรงนี้ที่เป็นคำพูดมาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีกำลังจะบอกกับซอฮาบะห์กำลังจะบอกกับพวกเราว่าหยุดมันเอาไว้ ห้ามในสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ได้นบีบอกหกสิ่งด้วยกันที่พวกท่านทั้งหลาย จงประกันให้แก่ฉัน และนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกต่อไปว่าแล้วฉันจะประกันละกุมุลอันญันนะให้กับพวกท่านทั้งหลายด้วยกับการได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าห้ามปรามจาก6สิ่งนี้จะได้สวนสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการแรก อิซาฮัดดะซะอะฮัดุกุมฟะลายักซิบนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ว่าเมื่อคนหนึ่งในหมู่พวกท่านทั้งหลายได้พูดได้สนทนา ในเรื่องอะไรก็แล้วแต่พี่น้อง ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องราวของศาสนานะครับ ถ้าในเรื่องราวของศาสนาตรงนี้ห้ามอย่างชัดเจนว่าห้ามโกหกกันในเรื่องราวของศาสนาไม่ได้ บางคนบอกว่าการโกหกตรงนี้หมายถึงการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า บุคคลใดใครก็แล้วแต่ที่แต่งหะดีษขึ้นมาหนึ่งหะดีษโดยที่ไปอ้างว่าฉันได้พูดฟัลยะตะบะวะมะกอะดะฮูมินันนารเตรียมที่นั่งของเขาเอาไว้ในไฟนรก ไม่ใช่แค่เรื่องนี้อย่างเดียว แต่การโกหกตรงนี้หมายความว่าเวลาที่เราสนทนากับพี่น้องของเรา คนที่เป็นมุสลิมด้วยกัน เพื่อนบ้านกัน ปรึกษาหารือเรื่องหนึ่งเรื่องใดพูดจากันแล้วมีการโกหกนบีห้ามตรงนี้ด้วยนบีบอกว่าเมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านทั้งหลายพูดก็จงอย่าพูดในเรื่องโกหกและท่านนบีห้ามในการสนทนาแบบนี้แล้วไม่ต้องห่วงหรอกครับพี่น้อง ยิ่งโดยเฉพาะในเรื่องราวของการเผยแผ่ศาสนาอิสลาม ก็ห้ามโกหกเช่นเดียวกัน บางคนโกหกเพื่อหวังมวลชนบางคนโกหกเพื่อที่จะดำรงไว้ในสิ่งที่ตนเองนั้นได้ยึดได้ถือ บางคนโกหกอันเนื่องมาจากต้องการที่จะให้มีคนไม่ออกห่างจากตัวเขาเอาว่ากันไปครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันอยู่ในจิตมันอยู่ในใจไม่มีใครรู้ได้ในสิ่งที่คนคนนั้นได้คิด แต่นี่คือสิ่งหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามได้ปรามเอาไว้ สอง วะอิซาวะอะดะฟะลายุคลิฟนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกต่อไปว่าถ้าหากว่าคนคนหนึ่งสัญญากับคนคนหนึ่งเอาไว้ หรือสัญญากับองค์กรเอาไว้สัญญากับใครก็แล้วแต่เอาไว้นบีบอกว่าอย่าบิดพริ้วนะไม่เอาการโกหกการบิดพริ้วพี่น้องครับนี่เป็นสัญญาณหนึ่งของวันกิยามะฮ์ แล้วมันจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในอาคิรซะมานในยุคใกล้ๆวันกิยามะฮ์ที่เรารอคอยการสอบสวนของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมด ประการต่อมา วะอิซะตุมินะฟะลายะคุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกต่อไปนะครับว่าเมื่อได้รับความไว้วางใจเรื่องหนึ่งเรื่องใด ที่มีคนให้เราทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเขาไว้วางใจเราให้เรื่องนี้เรารับผิดชอบเรื่องนั้นเรารับผิดชอบเรื่องนู้นเรารับผิดชอบนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอย่าทรยศอย่าหักหลังกับคนคนนั้นห้าม เพราะว่าทรยศหักหลังพี่น้องครับนั่นหมายความว่าท่านไม่มีอามานะห์ท่านไม่มีความซื่อสัตย์ในเรื่องราวของศาสนาหรือเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับการค้าหรือเรื่องราวอันใดก็แล้วแต่ที่ท่านหรือเราทั้งหลายได้รับความไว้วางใจจากคนคนหนึ่งหรือกลุ่มกลุ่มหนึ่งนบีบอกอย่างนี้ ประการต่อมาประการที่สี่นบีบอกจงลดสายตาของพวกท่านจากสิ่งฮาราม อันใดก็แล้วแต่ที่มันเป็นของฮารามนบีบอกว่าอย่าไปสนใจ อันใดก็แล้วแต่ที่มันเป็นความชั่วให้ลดสายตาลดหูของพวกเราด้วยอย่าไปมองอย่าไปฟังในสิ่งต่างๆเหล่านั้น ต่อมา นบีบอกจงรักษาอวัยวะเพศของท่านจากซีนา เพราะปัจจุบันนี้พี่น้องครับเรื่องราวของการทำซีนามันง่าย ไม่จำเป็นที่ผู้ชายจะต้องเข้าหาผู้หญิงไม่ใช่แต่ผู้หญิงทุกวันนี้เข้าหาผู้ชายแล้วครับพี่น้องด้วยความเคารพ ศัพท์ปัจจุบันนี้ที่เขาใช้กันก็คือว่าเขาซื้อกิน ผู้หญิงใช้กับผู้ชาย และนี่เป็นสัญญาณหนึ่งของวันกิยามะฮ์ว่าผู้หญิงจะไม่มียางจะไม่มีอาย และมันเกิดขึ้นแล้วในปัจจุบันต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการรักร่วมเพศชายกับชายหรือหญิงกับหญิงและปัจจุบันมันก็มีอีกและเป็นสัญญาณหนึ่งของวันกิยามะฮ์นั่นคือซีนามันจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะผู้หญิงเข้าหาผู้ชาย ประการต่อมาประการสุดท้ายนบีบอกว่าจงยับยั้งไอดีกุมมือของพวกท่านทั้งหลายให้ออกห่างจากสิ่งฮาราม อันใดก็แล้วแต่พี่น้องที่เราจะไปจับที่เราจะไปมีความผูกพันด้วยที่เราจะไปสนับสนุนในสิ่งต่างๆเหล่านั้นและสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่ฮารามตามนัยยะตามที่ศาสนาอิสลามได้บอกเอาไว้ ขอว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเราจงออกมา ขอว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นถ้าเรารู้แล้วว่ามันผิดรู้แล้วว่ามันฮารามเราพยายามที่จะอย่าเข้าไปใกล้กับสิ่งต่างๆเหล่านั้น ในเรื่องราวของซีนาพี่น้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะลาตักรบุซินาอย่าเข้าใกล้ในเรื่องราวของการทำซีนา นี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ชัดเจน ทำไมล่ะ ไม่ห้ามทำเพราะการเข้าใกล้มันเป็นสื่อที่จะไปสู่จุดจุดนั้นในเรื่องราวของความชั่ว ฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงห้ามตั้งแต่ต้นก่อนที่จะถึงปลาย พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ ท่านชัยคุลอิสลาม Ibnu ตัยมียะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์อธิบายหะดีษบทนี้เอาไว้ ในหนังสือมัจมุอ์ฟะตาวาของท่าน อิบนุตัยมียะห์บอกว่า สามสิ่งแรกคืออะไร คือการพูดโกหกห้าม สัญญาอย่าบิดพลิ้ว ไว้วางใจก็จงทำให้มันลุล่วงอย่าทรยศอย่าหักหลัง ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์บอกว่าสามสิ่งแรกคือการทำให้บริสุทธิ์จากการเป็นคนกลับกอกอย่าเป็นคนโกหก อย่าเป็นคนบิดพลิ้ว ไม่ว่าจะเป็นการสนทนาระหว่างผู้คนซึ่งกันและกัน ผมพูดคุยกับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาผมพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ห้ามที่จะ โกหก แล้วพี่น้องรู้ไหมครับ อิหม่ามมาลิกรอฮิมะฮุลลอฮ์ ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาท่าน อิหม่ามมาลิกรอฮิมะฮุลลอฮ์พูดเอาไว้ชัดเจน1 ใน 4ของคนที่เราจะไปรับความรู้จากเขาอะนะและห้ามที่จะไปรับความรู้ถ้าหากว่าเขามี1 ใน 4กรณีนี้1 ใน 4นั้นคืออะไร อิหม่ามมาลิกบอกว่า วะรอจุลุลมะอารูฟุนคนคนหนึ่ง เป็นที่รู้กันดีว่าคนคนนี้บิลกะซิบชอบโกหก คุยเรื่องนั้นก็โกหกคุยเรื่องนี้ก็โกหกคุยในเรื่องวิชาการโกหก คุยในเรื่องราวของศาสนาโกหกคุยในเรื่องราวของศาสนาจากกิตาบุลลอฮ์จากซุนนะห์อ้างว่ามาจากกิตาบุลลอฮ์อ้างว่ามาจากซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจับแพะมาชนกับแกะ หลักฐานต้นนั้นคือเรื่องนั้นแต่เอามาบวกกับต้นนี้ได้ บางคนโกหกในเรื่องราวของศาสนา อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเบื้องต้นบางคนในจิตใจของเราเราไม่รู้หรอกครับว่าเขาคิดอะไร อาจจะต้องการมวลชน อาจจะต้องการให้มีคนไม่ออกไปจากตัวของเขา อาจจะต้องการในสิ่งที่ให้มีความรักอยู่รอบๆกายของเขาแต่เหนือสิ่งอื่นใด อิหม่ามมาลิกรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้บอกเอาไว้ว่าคนคนหนึ่งถ้าหากว่าเขาชอบพูดจาในเรื่องราว อะไรก็แล้วแต่เรื่องโดยทั่วไป ฟีอาฮาดีซินนาสเวลาคุยกับผู้คนชอบโกหก ว่าอินกานะแม้ว่าเขาจะไม่โกหกในเรื่องราวของอาลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของท่านนบี พี่น้องฟังใจความอันนี้ให้ดีนะ โกหกตรงนี้นะมันไม่ใช่ว่าจะไปโกหกในเรื่องราวของศาสนาคือที่สุดแล้วในเรื่องราวของศาสนาแต่อิหม่ามมาลิกบอกว่าถ้าเป็นคนโกหกโดยพื้นฐานอย่าไปรับความรู้จากเขาอย่า ถ้าเรื่องทั่วๆไปยังโกหกยังมดเท็จพี่น้องครับสำหาอะไรกับเรื่องราวของศาสนาล่ะครับ เดี๋ยวก็เอาอันนั้นมาจับอันนี้เดี๋ยวเอาอันนี้ไปจับอันนั้นพูดเองเออเองคำอธิบายของซอฮาบะห์ไม่มีคำอธิบายของบรรดาซะลาฟุสซอและห์ไม่มีบางทีอ้างซะลัฟแต่มันไม่ใช่ซะลัฟ บางทีอ้างในเรื่องราวของศาสนาว่านี่แหละคืออิจมะแต่มันไม่ใช่การอิจมะ พี่น้องครับถ้ามีการอิจมะเกิดขึ้นแล้วมีคนไปฝืนพี่น้องด้วยความเคารพครับนั่นฝืนอิจมะกระทงใหญ่นะครับ อิหม่ามมาลิกรอฮิมะฮุลลอฮ์จึงบอกว่า อย่าไปรับความรู้จากคนแบบนี้และต้องระวังคนแบบนี้ให้ดี ถ้าใครพลาดพี่น้องด้วยความเคารพกลับ มาสู่จุดแห่งความเป็นอิสลาม กลับมาสู่จุดของซุนนะห์ที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ผ่านความเข้าใจจากเหล่าบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุม ผ่านความเข้าใจจากบรรดาซะลาฟุสซอละห์ ผ่านความเข้าใจจากบรรดาอาอิมมะห์บรรดาอิหม่ามทั้งหลายที่อยู่ในสายทานของอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ บางทีไม่ใช่ความเข้าใจของเขาแต่เรานำมาจับนำมาชนกันวัลอายาซุบิลละห์ เพราะฉะนั้น อิบนุตัยมียะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์พูดต่อไป สามสิ่งหลัง ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าประกันให้ฉันหน่อย และฉันจะประกันสวรรค์ให้กับพวกท่านสามสิ่งหลังนี่คืออะไรลดสายตาของพวกท่าน จากสิ่งฮาราม รักษาอวัยวะเพศจากเรื่องราวของซีนา ซีนานี่พี่น้องด้วยความเคารพครับทำเนี่ยมันง่าย จะบอกง่ายมันก็ง่ายง่ายสำหรับคนที่อีหม่านมันไม่มี แต่บางทีนะคนเราอีหม่านมีแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งพี่น้องอย่าลืมนะครับ หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซะบอะตุนยุซิลลุฮุมุลลอฮุฟีซิลลิฮิเยามะลาอิลลาซิลลุฮูนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเจ็ดจำพวกที่จะได้อยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์หนึ่งในเจ็ด ชายคนหนึ่ง ปฏิเสธผู้หญิงที่เป็นคนสวย ปฏิเสธผู้หญิงที่เป็นคนสมบูรณ์แบบปฏิเสธผู้หญิงที่รวยปฏิเสธผู้หญิงที่มีเสน่ห์ปฏิเสธผู้หญิงที่ perfect ชายคนหนึ่งปฏิเสธเขาเรื่องอะไร พี่น้องครับ ผู้หญิงคนนั้นมาหาชายคนนี้แล้วมาขอทำซีนาด้วย มาขอทำซีนากับชายคนนี้ แต่ชายคนนี้บอกอย่าเลยฉันไม่เอาอย่าเลยฉันไม่ต้องการ ที่ฉันไม่เอาฉันไม่ต้องการไม่ใช่ว่าเพราะฉันไม่มี มาอัฟนะอารมณ์ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ว่าฉันเป็น เพศที่สามไม่ใช่ แต่เหตุที่ฉันไม่ขอทำซีนากับเธอไม่ตอบรับการเชิญชวนของเธออันเนื่องมาจาก อะคอฟุลลอฮ์ฉันกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์สั่งให้ออกห่างสั่งว่าอย่าเข้าใกล้ฉันขอไม่ยุ่งนบีบอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นกับใครแล้วแล้วก็คนคนนั้นจะเป็นคนที่ฝ่าฝืนแม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นมุมินก็แล้วแต่ มุมินบางห้วงบางเวลาอีหม่านของเขามันต่ำเขาอาจจะไปทำซีนาได้ เขาอาจจะไปขโมยได้เขาอาจจะไปเป็นคนที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ แต่ชายคนนี้เมื่อมีคนที่เป็นผู้หญิง perfect ทุกสิ่งทุกอย่างมาขอเขาทำซีนาเขาบอกฉันไม่เอาฉันไม่ต้องการทำไมอ่ะเหตุผลเดียวพี่น้องอินนีอาคอฟุลลอฮ์ฉันกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีพูดต่อไป และประการสุดท้ายที่อิบนุตัยมียะห์ได้บอกสามอย่างสุดท้ายสามสิ่งหลังคือการทำให้บริสุทธิ์จากการเป็นคนชั่วนี่คือคำอธิบายของท่านให้พ้นจากความชั่ว และคนที่กำลังสื่อสารด้วยว่าใครก็แล้วแต่ที่จะมาเป็นเขาเรียกว่าบุคคลที่ติดต่อเขาให้ไปทำความชั่วสื่อสารเขาให้ไปทำความชั่วเป็นสื่อกลางระหว่างเขากับสิ่งชั่วออกห่างจากสิ่งต่างๆเหล่านั้น อิบนุตัยมียะห์ได้บอกเอาไว้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายสุดท้ายคือการยับยั้งมือของพวกเราทั้งหลายพวกท่านทั้งหลายให้ออกห่างจากสิ่งฮาราม นี่คือวิถีของความเป็นมุมิน นี่คือวิถีแห่งความเป็นอิสลาม พี่น้องครับด้วยความเคารพ อันใดก็แล้วแต่วันนี้เราเป็นมนุษย์ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับ ถ้าเราบอกว่าเราไม่มีบาปพี่น้องนั่นฝ่าฝืนคำพูดของท่านนบี ฝ่าฝืนคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ละคนมีบาป1 2 3 4ถ้าจะให้กางกันออกมาพี่น้องครับนับกันไม่ถ้วน แต่วันนี้คนดีที่สุดในสังคมคนดีที่สุดในมุเกมคนดีที่สุดในประเทศคนดีที่สุดในโลกเขาไม่ได้วัดกันว่าเป็นที่เขาเรียกว่าเชื่อถือในสังคมไม่ใช่ เป็นที่ยกยอในสังคมไม่ใช่ เยินยอในสังคมไม่ใช่ แต่อิสลามวัดกันที่หัวใจ วัดกันที่ตักวา ว่าคนคนนั้นเขาจะมีความตักวามีความอดทนในการทำอามัลอิบาดะห์ในการเป็นมุมินของเขามากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นอันใดก็แล้วแต่พี่น้องครับที่เราเคยพลาด ที่เราเคยโกหกที่เราเคยทำพลาดในสิ่งที่มันชั่วที่เราเคยบิดพลิ้วที่เราเคยทรยศที่เราเคยทำในสิ่งที่มันฮารามวันนี้พี่น้องถามตัวเองเถอะครับว่าถึงเวลาหรือยังที่เราจะเตาบัตตัวแล้วหันหน้าเข้าหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหันหน้าเข้าหาพระองค์ไม่ใช่เพื่อเหตุผลใดแต่เหตุผลในความที่เราเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันถึงเวลาหรือยังครับ บางคนบอกยัง จะเอากันแบบนั้นหรอครับพี่น้อง บางคนบอกเกินเวลามาแล้วเอาว่ากันไปครับแต่วันนี้ท่านต้องตอบกับตัวเองว่าท่านนั้นมีจุดยืนในสังคมในกระบวนความอิสลามแบบไหนอย่างไรและในวันกิยามะฮ์หากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามท่านจะได้มีคำตอบไม่ว่าท่านยืนอยู่จุดไหนแบบไหนอย่างไรก็แล้วแต่คำตอบของท่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้ดีที่สุดทั้งดุนยาและอาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ